เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้ครับเราก็อยู่กับช่องตินตินทีวีวู้ แล้วตอนนี้เราก็ได้อยู่ในเกมแกรนนี่นะ ซึ่งในเกมแกรนนี่นี่ผมจะเล่นภาคที่3อะไรขึ้นอะไร หลังจากที่มีคนขอมานะว่า อยากให้ผมเล่นเกมแกรนนี่ใหม่นะ ซึ่งก็มาทำตามคำขอแล้วแกนนี่ โอ้ my god โอ้ my god อ่ะโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เก๋ มีเงินอยู่
อย่าเล่นเงินดิ
ถ้าเกิดผมจะซื้อเกมนี่ผมซื้อในราคา กี่บาทวะเนี่ย เฮ้ยไม่รู้ดีกว่าซื้อเกมนี้มาจำลองราคา หลายบาท บทเป็นอะไรดีนะ โอเคเล่นกันเลยครับ ไปเล่นกัน ไม่อยากให้เพื่อนมาเล่นด้วย ตอนนี้มีเพื่อนแล้ว อ้าว แกนี่ แก เล่น มา เราอยู่ในเกมแกนนี่ แกนี่
โทษเด้อล่ะ
ใครเนี่ยเอาเพื่อนตายเพื่อนตายทุกคน เราต้องออกอุ้ยอะไรเนี่ย ผมเจอคุณเจเก็บดิ คุณเจ เฮ้ยเฮ้ยคุณตาคุณตาคุณตามาคุณตามาคุณตาคุณตาอย่านะคุณตาอย่าคุณตาอย่าคุณตาอย่าอ้าวเพื่อนมา เร็วๆเฮ้ยเพื่อนฉันขอปืนหน่อยเดี๋ยว ทุกคนเพื่อนเอาปืนมาจากไหนอะตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยคุณเจ เฮ้ยแต่ทุกคนเพื่อนเอาปืนมาจากไหนอะ อยากได้ปืนบ้าง อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย ทุกคน อ้าวเรามาที่เดิม เพื่อนเอาปืนมาจากไหนเพื่อน ฟิว เพื่อนเอาปืนมาทุกคน ลงไปด้วย เน่เน่อันนี้คืออะไรนะ อ้าว อันนี้คืออะไรนะ ปัจเจ เฮ้ยทุกคนเราต้องทำอะไรอ่ะ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเอาขึ้นไปสิ โอเคลุก โอ้โหทุกคน นี่มันเป็นบ่อน้ำ my god เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ คุณตาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยแกนี่แกนี่อย่าแกนี่อย่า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 เอ้าแกนี่ครับเพื่อนไปแล้ว เฮ้ยคุณตา เอื้อเอื้อโดนตุยตูด โดนตุยตูดทุกคน โอ้ยอะไรวันนี้ วันที่1แล้วอะ รออีกครั้ง เฮ้ยไอ้เพื่อนหวัดดี เอาเอ้ยอย่าอย่าไปดู เกือบแล้วคุณตาเอ้ย เพื่อนจะเปิดเลยเหรอ อย่านะ มันมีคนเกิดใหม่เยอะเลย ออกไปเร็ว ไปดูดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เสียงโดนคนโดนตีทุกคนเฮ้ยเฮ้ยแกนี่อยู่ข้างล่างเอาแกนี่เอาแกนี่ติดบั๊กเอาแกนี่ติดบั๊ก เฮ้ยแกนี่มาเร็วแกนี่อย่าเฮ้ยคุณตาด้วย ปิดตู้ เอา เรียบร้อยอ้าว เรียบร้อย ปิดประตู เดี๋ยวรอให้เพื่อนเกิดก่อนนะครับ เฮ้ยตายแล้ว คุณตากับคุณยาย โอ้ my god นะแค่6 นาทีอันนี้เพื่อนเกิดมาละกีตาร์ละ เดี๋ยวไม่น่า เฮ้ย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 เพื่อนโอ้ย โอ้ยไอ้คุณยายบ้าไอ้คุณยายไอ้คุณยายบ้าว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 ้า อะไรวะเนี่ย วันที่2นะ รออีกครั้งทุกคน เฮ้ย แซ่คุณตา เมื่อไรคุณตาจะไปเนี่ย คุณตาเฮ้ยเฮ้ยคุณตามาเพื่อนคุณตามาคุณตามา เฮ้ย เฮ้ยคุณตา ตาไปได้ยังเนี่ย เพื่อนเราคุณตาให้หน่อยอุ้ยปิดประตูทำไมปิดประตูทำไม
คุณสวรรค์ที่ทรงเ
บายบาย อ้าว โอเค อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร บาย ปิดประตูปิดประตู บายบายคุณยายบายบาย คุณยายตามมาไม่ได้บาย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 วู้ เพื่อนเกิดมาอีกแล้วว่ะไปแล้ว ครั้งนี้ต้องออกไปแล้วนะ ไปแล้วก่อกลุ่มกันไว้ คุณยายแกนี่เฮ้ยคุณยายแกนี่มา บายบายเพื่อน มาฆาตกรรมไปซะ โอเค คุณยายแกนี่ เราต้องฆาตกรรมตัวเอง เอาทุกคนให้ผมเห็นลูกกระดอก ลูกกระเด็กเด็กๆอ่ะ ลงไปดิ ที่เดิม เอาลงมาแล้ว อ่ะ อุ้ย อะไรเนี่ย แกนี่กับสเลนเดียนนี่ เฮ้ยนี่ชั้นสองอ้าว เปิดประตูไม่ได้ อันนี้คือประตู โอ้โหคุณยายแกนี่รวยขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย นี่เจออะไรเนี่ย นี่คือ เอ๊ะ เล่นเปียโน รอแกนี่ นี่มันกับดักไม่ใช่ปืนลูกดอก เฮ้ยนี่มันเนื้อ เอาให้ใครกินน่ะ เนื้อ อันนี้เป็นเก๊ะมีอะไรไหม อะไรเพื่อนเอาเพื่อนเอาปืนมาไหนอ่ะ เนี่ยอันนี้คือผมงงสุดคือเพื่อนเอาปืนมาจากไหน นี่เหรอ ประตู อันนี้เหรอ โอ้นี่ไอ้ปืน โอ้หาตั้งนานปืนช็อต นี่มัน อย่างนี้ก็จะสามารถฆ่าคุณตากับคุณยายได้ละ อ้าว ห้องลับอ้าว ไม่รู้ใครทำ
มามามา ได้ยายปิ๊ก
เอาทุกคน โอเค เงียบลงมาแล้วเอาลงไปดิเฮ้ยอะไรคุณเอา
เลข HS
เอาค่ะคุณเดินไปแล้วเหรอ
เป็นอยู่ป่ะจ้ะ
เอาคุณยายคุณตาตายแล้ว เรียบร้อยครับ นี่คือเวรกรรมของคนที่ฆ่าเนี่ย คนเยอะ เอ๊ะทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวอ่านก่อนชิ้นส่วนของภาพ หนึ่ง
โอเคทากันแล้วป่ะจ้ะบิ๊ก
มันคือชิ้นส่วนแล้วก็ปืนช็อตเนื้อ
โอเคจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เดี๋ยวปืนช็อตเอามาจากในเอ๊ะ
จ้ะ
กระสุนปืนช็อตไฟฟ้า เฮ้ย คนนะตอนนี้เรายังหาคุณยายกันนี่ไม่ได้เลย
เออ
เอ๊ะ ใครเปิดเพลงเนี่ย
เออเออ
เอ๊ะ อะไรเพื่อน อ้าว คนโดนฆ่า ประมาณ1 นาที
อืม
เราอยู่ไหนนะคุณยายแกนี่
พัดคือให้กินยาอย่าดื่มนะ
อ้าว
โอ้ เออ
โอเค รอแกนี่มา แกนี่อยู่ไหนอะ
ให้เพิ่
แกนี่หาย
นเฮ็ดเอาบัดนี้ให้เพิ่นเฮ็ดเอา
โทนับ อะไรแม่ นี่แกนี่ยิง โอเค
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าบิ๊ก
แกนี่ตาย แกนี่ตายอ้าวเรียบร้อย แกนี่ขึ้นอืด แม่
อืม
ยายเป็นไร
ยายไปให้ตากินน้ำกินยา
ฮะ
ยายไปให้ตากินยากินน้ำ
โอเค ลูกกระสุนปืน เฮ้ยแต่ทุกคนเวลามันจะหมดแล้ว โอ้ my god เฮ้ยเวลา นี่เราต้องไปรอคุณตากับคุณยายเกิด เพื่อยิงคุณตาคุณยายใช่ไหม เฮ้ยทุกคนผมงงมากเราสามารถยิงเพื่อนได้ไหม เฮ้ย อ้าว เรียบร้อย ประมาณ1 นาที โอเคไปคือไม่นานแล้วปืนไปชนเนี่ย โอ้ my god ไม่เพื่อ หมดเวลา เล่นต่อทุกคน โอเคเรามีเพื่อนมาเหมือนเดิมมา ขึ้นมา เราจะขึ้นไปข้างบนผมจะเอา ปืนช็อตไฟฟ้าอีก เพราะมันใช้ดีมาก ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เฮ้ยคุณตาคุณตาคุณตาดักคุณตา คุณตาเฮ้ยคุณตาคุณตาคุณตาอย่าอย่าคุณตาอย่าอย่า คุณตาอย่าอย่าทำผมอย่า ไม่เอา อย่างนี้ต้องเปิด ล็อก เฮ้ย คุณยายคุณยายคุณยายอย่าอย่าโอ้โหเกือบไปแล้ว เอ้า โอ้ อะไรเนี่ย ตาตาย มาอาฮ่าอะไรเพื่อน ไม่มีเฮ้ย เฮ้ยทุกคนนะตอนนี้ผมสามารถควบคุมเฮลิคอปเตอร์ได้ แต่เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนอ่ะ ผมจะได้ออกจากที่นี่สักที โอ้ อ้าว ผมก็วนกลับมาทางเดิมเนี่ย คือตอนนี้ผมต้องหาปืนไฟฟ้าก่อน
อืม
ไป หนีคุณยายก่อน เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อน เนี่ย เพื่อนฉันมีนี่ใบเฮลิคอปเตอร์แล้ว ฉันสามารถควบคุมเอ้ย อะไรอีกวะเนี่ย ว้ายว้ายคุณยายอย่าอย่าคุณยายอย่าอย่า อย่าทำอย่าทำผมอย่าอย่า อย่าเอา เดี๋ยว part หน้ามาเล่นให้ใหม่ครับวันนี้หนีไม่ได้เลย